ดับแรก mental แรกก็ต้องสวัสดีก่อนเนาะ
เดี๋ยวหลับ
ก็คือ
ไม่ไหว
เมื่อวานนี้เราฟังท่านอาจารย์หนู
คุณจะขับใช่ไหม โอเคขับเลย
พูด ใช่ไหมเรื่องของจิตวิทยา
แต่ผมหลับ
ในสิ่งที่อาจารย์หนูพูดไว้แนะนำไว้เนี่ยผมไม่ทราบว่าใครจำอะไรได้บ้างที่เป็นไฮไลท์เป็น keyword เต็งจำอะไรได้บ้างที่อาจารย์พูด
ไหว
ทบทวนนิดนึงเพราะนั่นคือจิตวิทยาการกีฬาที่อาจารย์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นนักจิตวิทยาการกีฬาที่ศึกษาด้านนี้มานะครับแต่ตัวพี่เบิ้มตัวผมเนี่ยก็เป็นนักเทนนิสมาใช่ไหมเล่น นะครับเล่นเองจะเป็นโค้ชแล้วก็โค้ชกันเราจะ ทำยังไงตอนที่เราเป็นนักกีฬาใช่ไหมเราจะเล่นยังไงเนาะ
ถือว่าไม่ได้ยิน เครื่องรถกลมหมด
ให้เรามีความมั่นใจใช่ไหมให้เราทำยังไงให้เรามีความได้เปรียบทำไงให้เราใจเย็นทำไงให้เราไม่ใจร้อนอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตัวเราจากนั้นมาจากประสบการณ์ตัวเองเป็นนักกีฬาก็เริ่ม ศึกษานะครับพอมาเป็นโค้ชที่จริงมันก็เอาจากสิ่งที่เราเจอมานะครับมาพูดคุยนักกีฬาที่ไม่เหมือนกัน นะแต่ที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็หมายว่ามันก็จะเกิดความท้าทาย กับตัวเราว่าเอ๊ะกับคนนี้สไตล์เหล่านี้เอาแบบ ประเภทหัวร้อนสุดๆอ่ะก็เจอ แล้วก็ไม่ได้หมายว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด นะครับเหมือนที่อาจารย์หนูว่าไงจำได้ไหมครับถ้าไม่ไหวจริงๆก็อะไรนะไปซื้ออะไรถวายนะ
บุญใส่บาตรสังฆทาน
มันก็มีเพราะว่าในความจริงเนี่ยผมไม่ได้สามารถที่จะทำให้ทุกคนใช่ไหมเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิดได้หมดหรอกนะครับแต่อย่างน้อยเราก็พยายามให้ข้อมูลที่เสียแรงเขา เรื่องของการที่เป็นคนผมเชื่อว่าเป็นเรื่องเป็นหลักเลยนะครับถ้าเปลี่ยนจากคำพูดนี้เป็นคำพูดนี้อย่างเงี้ยมันก็มีผลแน่ๆกับความคิดเราอย่างเช่น
นี่น่าจะใกล้ถวาย
self talk ใช่ไหมครับเราเชื่ออย่างว่า self talk เป็นเทคนิคหนึ่งที่ทางนักจิตวิทยากีฬาบ้านเราในระดับปรมาจารย์เขาเชื่อว่า self talk เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าแต่ก่อนใช่ไหมครับจะ แสดงออกแบบที่เราเป็นกีฬาเรามีการถ่ายทอดการเล่นเราพูดเอง นะครับบางคนก็ดูเหมือน พูดแบบ ด้วยอารมณ์แต่ว่าอารมณ์ตรงนั้นพอไปแล้วเรากลับมาดูใหม่ว่าพอเขาระบายอารมณ์ไปแล้วใช่ไหมครับมันกลายว่าเขากลับมาเล่นใหม่ได้ดีอย่างที่โนวัคสถิติการทุบไม้หักของโนวัคเท่าไหร่รู้ไหมครับได้อ่านไหม ใครตามข้อมูลบ้างผมอ่านเจอในเฟซนั่นแหละ มี3คนนะโนวัคเฟเดอเรอร์นาดาล โนวัคตลอดที่เล่นผ่านมานะตอนนี้62กัน โนวัค62ไม้ที่ทุบหัก เฟเดอเรอร์5เฟเดอเรอร์ที่ว่าจะไม่มีนะ5นาดาล0ทั้ง3คนนี้มีความต่างในเรื่องการระบายอารมณ์ของไม้ใช่ไหมครับแต่โนวัคก็คือคนที่อะไรที่สุดครับตอนนี้ที่ผ่านมาถูกไหมทั้งคู่เป็นทั้ง3คนเป็น คนที่เก่งที่สุดในโลกแล้วก็มีพฤติกรรมต่างกันทางด้านอารมณ์ผมว่ามันเป็นความแตกต่างแม้ทั้งระดับนั้นที่ผมยกเพราะอะไรนั้นระดับสูงสุดแล้วเขาก็ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่ดังนั้นการที่เราเห็นนักกีฬาแสดงอารมณ์กับ ไม้กับอะไรมันก็เป็นเรื่องที่ยังต้องมีอยู่ ผมเห็นอากาซี่ตอนอายุ35ใครรู้จักอากาซี่มั้งครับรู้จักเนาะ ตอนอายุ35นะผมไปทัวร์พี่บอลเนี่ยอากาซี่ทุบไม้หักเลย ในรายการที่อเมริกา ตอนนั้นอากาซี่เนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็น mastermind ถูกไหมสุดยอดแล้วแต่ก็ยังมีอะไร มีอารมณ์อยู่แต่พอทุบเสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งเกม ที่ผมเห็นนะโดยเฉพาะโนวัคเนี่ยกลับมาเล่นดีกว่าเดิมมันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขามีการระบายอารมณ์ใช่ไหมแล้วเขากลับมาใหม่ได้ มันก็เลยไม่มีข้อบอกว่าอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่านักกีฬาเราเนี่ยเล่นภายใต้ความกดดันหรือเล่นกับเรื่อง mental เนี่ยมันต้องทำยังไงเพราะแต่ละคนก็มีนิสัยการเล่นไม่เหมือนกันนะครับการระบายอารมณ์ต่างกันบางคนดูนิ่งมากนิ่งจากดูจากข้างนอกนะแต่ข้างในไม่นิ่ง บางคนดูแสดงอารมณ์แบบจอห์นแมคเอนโรเนาะ อันนี้คือทำให้คู่แข่งขันปวดหัว เขาบอก you cannot be serious หมายว่า ผมไม่ได้เป็นอะไรนะ คุณคิดว่าผมโวยวายผมไม่ได้เป็นอะไรนะคุณนั่นแหละนะอย่างนี้ก็ที่อาจารย์ผมพูดแล้วใช่ไหมเป็นไซโคแบบนึงที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัดแล้วก็รำคาญ นะนั่นหมายว่าอยู่ในคอร์ตเนี่ย สิ่งที่เราทำกับนักกีฬาแต่ละครั้งเราก็ดูนิสัยนักกีฬาก่อน นะครับถ้าเขาเป็นประเภทดูเหมือนว่าเกมสไตล์บุกเนี่ย เรากำลังส่งเสริมเขาให้มีความมั่นใจว่าเขาควรจะเล่นสไตล์ที่เหมาะกับเขาแต่เดียวกันเราก็กลัวว่ามันจะร้อนเกินไป นะครับมันจะเล่นกันไปอันนั้นคือเรื่องของเราแล้วที่จะคอยดูแลเขาในระดับที่เหมาะสมซึ่งบอกไม่ได้ว่าเหมาะสมตอนไหนนะคือผมต้องดูนักกีฬาไปเรื่อยใช่ไหมครับพูดตอนนี้ปุ๊บเหมือนกันยังไม่ฟัง ดูจังหวะอีกนิดนึงเหมือนอาจารย์ว่าพูดตอนไหนนะครับ when to talk when to not talk เนี่ยผมว่าสำคัญมาก นะตอนที่พูดได้พูดไม่ได้ก็มี อย่าถามว่าผมว่าตอนไหนนะเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเรานักกีฬาเราใช่ไหมมันจะรู้จังหวะโดยธรรมชาติเหมือนกันว่าพูดตอนนี้มันฟังนะ พอดูจากสีหน้าท่าทางเนาะมันก็ดูออกพูดตอนนี้ไม่ฟังแล้วนะครับมันก็มีแบบนี้จริงๆนะมันอย่ากังวลให้มากเกินไปกับเรื่องนี้เพราะผมไม่อยากให้ mental เป็นเรื่องอะไร เรื่องที่ทำให้เราเกิดปัญหาแล้วเราคิดไปซะเยอะว่าจะแก้ยังไงเพราะคำถามที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะทำยังไงดีกับเด็กใจร้อนทำยังไงดีกับเด็กที่แบบ ไม่มั่นใจ ใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบก็ไม่มั่นใจเพราะอะไร ถ้าตามธรรมชาติไม่มั่นใจเพราะอะไร เวลาเราตีอะไรครับ ตีเสียทีนี้ไอ้เทนนิสมันเป็นเกม unforced error ใช่ไหมก็ unforced error เกมมันมีทุกครั้งถ้ามันไม่มี unforced error พวกตีระดับเก่งจะไม่มีการตีเสียเลย โนวัคตี5เซตตีเสียไป100กว่าครั้งก็มีในแมตช์หนึ่งรอบแกรนด์สแลม ก็ตามดูสถิติเพราะว่าอยากพูดอย่างนี้เพราะว่าเราพูดเรื่องข้อมูลเนาะสถิติสำคัญมากมันจะบอกว่าการ
ก็ไม่ถูก
มีสถิติทุกอย่างมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อ
ก็มีวิธีการระบายอารมณ์อย่างอื่นที่ไม่ใช่การทุบไม้
ในระดับนั้นเนี่ยก็มีการตีเสียเยอะ เพราะว่ามันเป็นเกมของ unforced error เกม นะครับทั้งการเล่นเทนนิส ด้วยอารมณ์ที่ แต่ละคนพัฒนามาถึง
เข้าใจไหม
เข้าใจแต่ว่าทำไม
จุดที่ว่ารู้วิธีการควบคุมอารมณ์ตัวเอง
เขาไม่ทุบไง
โดยวิธีไหนบ้างเมื่อวานอาจารย์บอกว่าไงนะมีใช่ไหม มีวิธีการโฟกัสกับ routine ใช่ไหมครับ แบบเป็น
อาจจะเป็นการจับเพลง
แบบนี้ใช่ไหมครับเดินหายใจลึกอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วในภาพใช่ไหมในรายการแข่งขันก็มีให้หลายคนทำแบบนี้
การแบบ รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่การทุบไม้ คือวิธีการระบายอารมณ์แต่
แต่ส่วนใหญ่เขาจะทุบกัน
นะครับถ้าทำแบบนี้ถ้ามองแบบ ท่าทีเนี่ยมันก็เหมือนเรามีอะไรครับ
ก็แล้วแต่คนจัดการอารมณ์
คำว่าอะไรนะมี3คำเมื่อวานมีสติสมาธิโฟกัสใช่ไหมมันก็เหมือนเราโฟกัส
ถาม
ว่าแล้วเราก็กลับไปใหม่ทุกครั้งที่มาเรียโชว่าเล่นเสร็จมาเรียว่าก็จะกลับมา
ใช่ไหมแสดงว่านาดามีการจัดการสภาพจิตใจ
โนวัคเลียนแบบใช่ไหมโนวัคตัวเลียนแบบปึ๊บ
ก็ไม่ได้ต่าง ก็ที่จันก็บอกว่าโนวัคทุบเสร็จ
กลับไปอย่างนี้คือมันเป็น routine อะ
ก็คือก็กลับมาเล่นได้ใหม่ได้ดี
แล้วถ้าทำบ่อยๆที่ปัญหาเราที่ผมเห็นนะเราไม่ค่อยได้เน้น routine จนเกิดเป็นนิสัยไง
อะไร ก็ไหม
ทำมั่งไม่ทำมั่งเช่นเวลาถามเด็กก่อนเสิร์ฟกี่ครั้งเขาก็ตอบ3ครั้งมั่ง2ครั้งมั่งแต่ถ้าเรากำหนดว่าเขาเริ่มรู้ว่า routine จริงๆอะมันก็ทำประจำเพราะฉะนั้นการฝึกสภาพจิตใจ Mental on Court คือการฝึกทุกอย่าง ที่อยู่ในคอร์ต ให้เป็นนิสัยให้ได้ ถ้าเสิร์ฟเสียเริ่มร้อง ว่ายเนี่ยมันเริ่มบอกถึงว่าใช่ไหมเวลาเสิร์ฟเสียมันก็ต้องมีอารมณ์แบบนั้นแหละเสียดาย ผมว่าผมรู้สึกเนี้ยพอมาถึงจุดนี้ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เรามองว่าทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมแล้วมันก็ฝึกการยอมรับให้ได้พอผมยอมรับได้ปุ๊บผมก็สบายใจขึ้นที่จะบอกนักกีฬาว่าผมนั่งลุ้นนักกีฬาอยู่ทุกครั้งที่แข่งใช่ไหมเวลานั่งอยู่ในคอร์ตเราลุ้นมากเลยนะแต่เราก็ต้องนิ่งเขามาเจอเราเมื่อไหร่ในช่วงพักเบรกเกมเนี่ยเราก็ต้องมีการพูดคุยในเชิงที่ว่าให้กำลังใจเขาใช่ไหมครับหลักการเอาใหม่ ครับคำพูดที่ง่ายคืออะไรครับไม่เป็นไรเอาใหม่ยังใช้อยู่เสมอนะคำพูดพวกนี้ไม่ต้องหาเลยคิดได้เลยไม่เป็นไรเอาใหม่ยังไงนักกีฬาฟังแล้วก็รู้สึกถึงความเข้าใจว่าเราเข้าใจว่าเขาก็ไม่อยากเสีย
เข้าสู่สองเซตแรก
นะครับเขาไม่อยากเล่นไม่ดี ผมว่าถ้าเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บไอ้ที่เราคุยกันเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าเรากำลังยอมรับในสิ่งที่เราเป็นโค้ชเทนนิสแล้วก็เรารู้ว่าเทนนิสเป็นเกม ที่มีการผิดพลาดเองเทนนิสเป็นเกมที่มีการใช้อารมณ์ นะครับใช้ได้แค่ไหนแต่ถ้าใช้มากเกินถ้าเป็นนักกีฬาอาชีพโดนปรับนะ รายการใหญ่ปรับเยอะด้วยนะครับถ้าโวยวายพูดไม่เพราะพูดไม่สุภาพทุบไม้ ขึ้นชื่อตามรายการเลยก็จะมีชื่อเราเขียนไว้เลยว่าไปทำอะไรเมื่อไหร่นะครับปรับเงินเท่าไหร่เขียนไว้เขียนให้เห็นเลย อย่างนั้นเลยนะครับที่ไปอยู่ในงานเพราะการแสดงอารมณ์ในการเล่นของนักกีฬาแต่ละคนไม่เหมือนกัน เต็งหนึ่งคิดว่าเต็งหนึ่งจะเล่นดีตอนอารมณ์แบบไหนครับคำถาม รู้ไหมว่าตัวเองอารมณ์แบบไหนที่เล่นดีอารมณ์แบบไหนที่เต็งหนึ่งรู้สึกว่าวันที่เล่น top form เนี่ยเต็งหนึ่งคิดว่ามันเป็นยังไง
รู้สึกว่าแบบ ที่แบบ วันนั้นแบบมั่นใจครับเหมือนแบบว่าตั้งแต่เราเริ่มน็อกเริ่มวอร์มเรารู้สึกว่า
อืม อืม อืม
โอเคเราตีเข้ามือเราไม่พลาดอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกมั่นใจในการตี
อืม อืม นะครับอันนี้คือใช่ไหมเล่นเขารู้สึกงั้น พี่เอิร์ธที่ผ่านมาประสบการณ์รู้สึกไงบ้างวันที่เล่นดีใน perform ดีวันนั้นแมตช์ไหนแมตช์
คือของผมจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ตรงกลางครับ
มันรู้สึกไง อืม
ไม่รู้สึกว่าเราตื่นตัวจนมากเกินไปหรือว่ารู้สึกเฉื่อย
อืม อืม อืม
มันจะรู้สึกแบบนิ่งๆสบายๆแล้วรู้สึกว่าเราเล่นได้หัวเรามันโปร่งครับ
อืม ครับ นะครับทีนี้อย่างเงี้ยสองตัวอย่าง ทีนี้ถามตัวเองที่นั่งอยู่ใช่ไหมครับเราเวลาเราเล่นดีอ่ะ คุณหนุ่มครับคุณหนุ่มมุกดาหารรู้สึกไงครับเวลาเล่นดีมันจะมีความรู้สึกไงบ้างอารมณ์แบบไหนที่มั่นใจว่าลงไปมันเล่นดียังไงวันนี้มันเป็นไง
สบาย
มันจะเป็นสบายไง นี่แหละเห็นไหมจริงๆแล้วมันใช่ไหมมันต้องยอมรับว่าเวลาเรามีความ เครียดน้อยกังวลน้อยใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่องจริงอีกอะที่จะเล่นแล้วไม่กังวลเลยนะครับแล้วมันก็จะเล่นได้ดี ที่รู้สึกว่าเล่นแล้วมันไม่ต้องมาคิดเรื่องอะไรครับเราพูดถึง2 goal ใช่ไหม goal setting ใช่ไหมครับมีอะไรบ้าง performance goal กับ outcome goal ใช่ไหมครับ เราก็ให้นักกีฬาเราโฟกัสที่ performance goal เสมอใช่ไหมแต่ outcome goal มันรออยู่แล้วที่มันปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าเราก็ห่วงเรื่องผลการแข่งขัน มันก็มากระทบกับ performance goal แน่นอนเพราะว่ามันจะเกร็งแล้วไม่กล้าเล่นถูกไหมคิดง่ายๆเลยไม่ต้องคิดเยอะกว่านี้มันอยู่แค่นี้แหละจริงๆมันก็เป็นวงจรอยู่แค่นี้ผมมั่นใจอย่างนั้นนะเพราะประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมาในเรื่อง mental เนี่ยมันกำลังสอนให้รู้ว่าในบางช่วงของผมเองเหมือนที่เอิร์ธพูดเนี่ย ผมกลับไปเล่นในรายการหนึ่งนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างฟังให้ดีนะครับ ผมกลับมาตอนนั้นมาอยู่ขอนแก่นปีแรก ภรรยา ตั้งท้องลูกสาวคนแรกผมอายุประมาณ27แล้วก็กลับมาอยู่ขอนแก่นไม่ได้เล่นเหมือนเดิม จ็อกกิ้งนิดหน่อยนอกบอร์ดบ้าง มันมีรายการแข่งรายการนี้กรุงเทพ จริงๆเมื่อก่อนมี TDP แล้วนะ บังเอิญก่อนรายการ TDP ในเมืองไทยที่จัดเนี่ยมันมีรายการ Heineken Open รอบคัดเลือก เป็นรอบ qualify ของนักกีฬาจากเอเชียมาแข่งกันที่หัวหมากเมื่อก่อนเรานี่ที่หัวหมากนะครับหัวหมากกทจากนะครับ รายการนี้รายการใหญ่มากเพราะว่าเขาคัดเอาคนที่เป็นแชมป์เอเชีย ไปเล่นรอบ main draw Heineken Open เห็นไหม ไปเล่นผมมีโอกาสได้เล่น เหตุการณ์เกิดคือไม่ได้อยู่ในสภาพนักกีฬาที่ฟิตซ้อมเต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่กลับไปเล่นแล้ว เกิดผลการแข่งขันที่เกินกว่า เป้าหมายคือเอาคำกู ก็แค่ได้เล่นก็ดีแล้ว แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่สอนให้เรารู้ว่าประสบการณ์เราตอนอายุมากขึ้นมันยิ่งอะไร ยิ่งการควบคุมตัวเองการคิดพวกนี้มันเริ่มน้อยลงไปเล่นแบบดีเกินคาดแล้วก็กลายเป็นไปชนะ ในที่สุดซึ่งการชนะครั้งนั้นตัวเองก็ยัง งงอยู่เลยว่าน่าจะตอบเหมือนครูหนุ่มสบายๆ แล้วกลายว่าผมไปชนะมือที่ถ้าเล่นตอนนั้นผมก็ไม่ชนะ นะครับ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งเลยที่จำได้ว่าโอ้ ตรงกันข้ามก่อนเลิกเล่นซีเกมปี2538ที่เชียงใหม่ ความรู้สึกตอนนั้นคือเหลืออีกเหรียญเดียวที่ยังไม่เคยได้ แล้วก็ต้องชิงกับพี่แจ็ควรพลในรอบชิงชายเดี่ยวซีเกมที่เชียงใหม่ นะครับ เหรียญเดียวที่ยังไม่ได้คือเหรียญชายเดี่ยว ปีนั้นฟิตที่สุด เล่น4ประเภท แล้วก็มั่นใจว่ามันมีโอกาสมากแล้วก็ตอนคัดตัวกับพี่แจ็คผมก็ชนะ เห็นไหมชิงชายเดี่ยวชิงชายคู่ ทีมชายนะครับผู้ผสมแพ้รอบตัดเชือกคู่ประจำที่4ประเภทนะฮะฟิตมากฟิตมากแต่พอถึงรอบชิงชายเดี่ยวนอนไม่หลับ โอเคไหมนอนไม่หลับ ไม่หลับจริงๆนอนไม่หลับจริงๆครับ เช้ารอบชิง9 โมง ลงไปเล่น และที่สำคัญเล่นดีพอสมควรนำไปก่อนอีก เนาะนำไปจนถึง 5-2 5-3 ในแต่ละเซตนะ แล้วมันก็กลับมาแพ้ทั้ง2เซตคือ 7-5 7-6 แต่ว่าคืนนั้นทั้งคืนเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์จริงๆว่าเฮ้ยเราเจอของจริงอ่ะก็ในเมื่อคุณกังวลเครียดขนาดนั้นน่ะมันก็ไม่สามารถที่จะจริงๆแล้วเกมนำมาแล้วปรากฏว่ามีลูกหนึ่งที่ผมโดนหลบแล้วผมวิ่งเพื่อจะถอยหลังลูกมันหล่นใส่กลางหลังอ่ะ ลองคิดภาพอ่ะวิ่งยังไงอ่ะให้ลูกหล่นลงกลางหลังได้ใช่ไหมอารมณ์ตอนนั้นมันคือเหมือนโอ้โหทำไมคนมันเสียจังหวะขนาดนั้นวะแล้วความคิดตอนนั้นมันก็กลายว่ายิ่งนำแล้วปิดเกมไม่ได้ใช่ไหมครับมันเครียดไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จบลงอย่างที่เล่าให้ฟังคือไม่ได้ นะครับมันมีเหตุการณ์ทั้งได้และไม่ได้ก็เลยประมาณหาความคิดว่าไอ้ส่วนที่เราได้ประสบการณ์มาเนี่ยเราจะมาบอกกับนักกีฬายังไง กับเล่าให้พวกเราฟังไงว่ามันเป็นเรื่องที่ผมว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่เจอหรอกเนาะในระดับ เฟเดอเรอร์ได้7 match point เฟเดอเรอร์ก็ไม่เคยได้เหมือนกันก็พลาดเหมือนกันนะครับพยายามลองตามดูเรื่องนี้ครับ ข้อมูลที่เขาเล่ามาข้อมูลที่เขาพูดถึงในประสบการณ์เขาผมว่าจะได้ประโยชน์เยอะ แล้วเสร็จแล้วพอเราอ่านถึงจุดนึงเราจะรู้สึกว่าโอ้มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆเนาะเหมือนที่อาจารย์ว่ามันก็สุดท้ายก็คือเราต้องยอมรับความจริงว่า มันหนีไม่พ้นเรื่องของผลที่ ตรงกันข้ามเสมอเช่นความคาดหวังที่เราพูดถึงใช่ไหมครับนักกีฬาหลายประเภทที่โอลิมปิกครั้งแรก ที่ได้เหรียญเงินมาก็เป็นนักกีฬาม้ามืดคือคุณทวีขาวผ่อง เกิดไม่ทันแล้วล่ะรุ่นใหม่เนาะ ไปแบบม้ามืด แล้วก็ได้เหรียญตัวเก่งไม่ได้ หลายชนิดกีฬาเป็นแบบนี้มาทุกยุคทุกสมัย เราก็เลยสนใจเรื่องอะไรครับ mental ที่จะฝึกยังไงอาจารย์เขาก็เลยมาแนะนำทางสายนี้ว่า มันต้องมีการฝึกนะเราก็พยายามที่จะฝึกแต่ที่ผ่านมาเราถามตัวเองว่าเราได้พยายามใช้นะครับเรื่องพวกนี้เข้าไปในคอร์ตแค่ไหนเพราะจริงแล้วมันฝึกตลอดเวลาที่เราเล่นนั่นแหละเนาะสติก็คือการตีแล้วรู้จังหวะบอล แบบฝึกที่เราทำอยู่ประจำก็เช่นตีแล้วนับ ลูกตีแล้วอยู่ใน ช่องนี้ครับ warm 5 นาทีนะไม่ต้องลงคอร์ตนะผมแบบฝึกนี้คือการฝึกสติคือการตีให้อยู่ในทางรถไฟเนาะผมเรียกทางรถไฟนะ โต้สัก5 นาทีนะครับสติอยู่การตีให้ลงโต้ไปโต้มาแรลลี่กับเด็กหรือว่าเราจะตีกับนักเด็กหรือนักกีฬาตีกันเองอันนี้ก็การฝึกสติแบบที่มันทำได้อยู่แล้วซึ่งหลายคนอาจจะเคยทำแล้วด้วยนะนอกนั้นโดยการมีสติการเล่นเนี่ยผมว่าบอลกระดอนตี3คำนี้ที่ใครเคยได้ใช้บ้างครับ บอลกระดอนตี เวลานับจังหวะเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็น inner game ของหนังสือเล่มหนึ่งที่เราเห็นเขาพูดถึงบอล
เพราะตั้งคือ
bounce hit ถ้าเราจับจังหวะนั้นได้บอลคือตอนที่ไม้ของผู้แข่งขันโดนบอลใช่ไหม
เพราะ
กระดอนคือตอนที่ตกพื้นแล้วตีตอนที่เราตีเนี่ยเรานับจังหวะอย่างนี้มันจะอยู่
เข้าใจ
อย่างนั้นตลอดแล้วเราก็จะไม่สนใจเรื่องอื่นนะตอนที่เราอยู่อย่างนั้นมันจะตีง่ายมากเลยมันจะโฟกัสแค่จังหวะการตีบอลกระดอนตีบอลกระดอนตีหรือจะนับเป็นจังหวะอื่นก็ได้1
อืม มี
2 3แล้วแต่นะครับแต่คำนี้คือมาจากหนังสือเล่มนี้ที่เขาบอกว่าเขาใช้เทคนิคคือบอลกระดอนตี อย่างเงี้ยครับถ้าทำลองดูแล้วจะเห็นว่ามันตีมันก็มีแค่จังหวะที่ตีถูกจังหวะนะอันนี้คือการฝึกสติแบบที่อยู่ในกรอบที่ผมทำมานะครับนอกนั้น
เบา หลังไม่ใช่
ในฐานะโค้ชเรามีหน้าที่คอยเตือนนั่นแหละ
ว่ามันทำนี่
นะครับคอยเตือนสตินักกีฬาคอย
เป็น
ให้คำพูดบางอย่างในขณะที่เขาตีพลาด ใช้คำไหนบ้างครับพี่หนึ่งเวลานักกีฬาตีเสีย ที่ผ่านมา
เอามา
กับ
ผมว่าต้องใช้นะตอนนี้นะ
นอน
ใช้คำ
เบา
แล้วมีอะไรบ้างไม่เราใหม่เฉยๆไม่ได้นะต้องมีอะไรบอกเขาด้วย
stick ก็คือต้องสะต้องสะต้องเบ้านู้นนะ
ต้องบอกแก้ไขด้วยใช่ไหมเวลาเรานั่ง
สะต้องเบ้านู้นแล้วก็
ฟังเวลาแข่งจะมีสมาธิสมาธิ
กระโดดตะโพกหน้าก็ต้องขึ้นแล้วนะ
เข้าไปผมว่าตอนที่เราได้ยินคำนั้นน่ะ เราก็ได้ยินใช่ไหมสมาธิสมาธิหน่อยสมาธิหน่อย
ไม่ลงกระทบหน้าลง ต้อง landing
คนที่ฟังอยู่ก็รู้แหละว่าเขากำลังสื่อสารเรื่องให้เรามีอะไร
แล้วก็กระโดดต่อ ต้องไปกระโดดตอนเบ้า
มีสมาธิมีสติใช่ไหมครับ
เบ้าฝั่งนู้น
การสื่อสาร
แล้วก็ออกดี
ถ้าพูดแล้วเข้าใจ
ตอนเริ่ม
ผมว่า มันไม่ต้องการ สื่ออื่นหมายความว่าเช่น เอาอะไรมาช่วย ให้เขามองเห็นบางคนถึงขนาดว่ามีป้าย ยกขึ้นมา เห็นคอนเสิร์ตไหมครับ
ให้ไฟ
ป้ายไฟฟ้าเนี่ยเวลายกขึ้นมาให้ดาราศิลปินเห็นนะถ้าเราอยู่นอกคอร์ตใช่ไหมแล้วพอเด็กหันมาเรามีป้ายหนึ่ง ที่มีสัญลักษณ์ว่าเขียนว่าสู้ๆสมมติเนาะง่ายๆเลยสู้ๆ เขาหันมาเรายกป้ายนี้ไว้ อันนี้คือการสื่ออย่างหนึ่งที่ไม่ใช้คำพูดโดยการใช้ตัวหนังสือนะครับหรืออย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมผมว่าอย่างนี้ครับการสื่อสารที่เราเห็นอยู่แล้วว่ามันทำอยู่แล้วแล้วก็ถ้าทำอย่างนี้แล้วถามว่าได้ผลแค่ไหนผมว่ามันได้ผลอยู่แล้วแต่ว่าฝีมือของเด็กเรากับคู่แข่งขันนะครับมันเป็นตัวเปลี่ยนแปลงซึ่งมันบอกไม่ได้ว่าถ้าเราเชียร์แค่ไหนก็ตามเขาก็อาจจะสู้ไม่ได้เพราะว่าโดยฝีมือการเล่น มันสู้ไม่ได้ไม่ได้หมายว่าเขาใจไม่สู้นะครับต้องระวังนิดนึงว่าเวลาบอกเด็กว่าใจไม่สู้กับสู้ไม่ได้ไม่เหมือนกันนะสู้เต็มที่แล้วแต่สู้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่าบอกว่าใจไม่สู้ผมมองว่าต้องระวังนิดนึงกับการใช้คำพูดนี้เพราะมันจะมีผลกับจิตใจนักกีฬาว่าทำไมถึงว่าเขาไม่สู้นะครับเพราะมันสู้ไม่ได้นะบางทีมันก็มีเรื่องแบบ นอกนั้นอาจารย์โจ้ คือครูโจ้เนี่ยพอดีว่าผม เป็นน้องชายคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันมาแล้วครูโจ้ก็สนใจด้านนี้ ครูโจ้สนใจด้านนี้ใช่ไหม ไปเลยครูโจ้ก็จะโดนมองในช่วงแรกเลยเฮ้ยคุณเป็นนักเทนนิสอะไรระดับไหนแค่ไหนนะที่จะมาสนใจเรื่องจิตวิทยา เขาก็สนใจจริงไงแล้วเขาก็ไปมีอบรมที่ไหนเรียนในครูโจ้ไปหมดแล้วครูโจ้ก็เริ่มใช้การอบรมมามีประสบการณ์ในการใช้งานกับนักกีฬา ผมว่าเรื่องนี้ส่วนหนึ่งที่ผมเชิญมาว่าครูโจ้จะมีประสบการณ์ที่เริ่มทำในฐานะเป็นที่ปรึกษานะของนักเทนนิสเลยเนาะนักกีฬาอื่นบ้างนักเทนนิสส่วนใหญ่ ครูโจ้มีการใช้ยังไงบ้างกับ mental on วิธีการที่ครูโจ้ทำอยู่เวลาอยู่ในคอร์ตฝึกซ้อม
ก็จะมีเรื่องของจริงๆมันก็ผ่านมาจากที่โค้ชอย่างพี่เอ็กซ์หรือว่าอย่างน้องเอิร์ธแนะนำมาครับตั้งแต่เรื่องของการเริ่มจากการเสิร์ฟ
ครับ
เนาะเรื่องของการแต่ของผมอาจจะเป็นลักษณะของการเล่น เกมเล่น point นะครับเป็น
เล่นเกม
mental ที่เอาไว้ ฝึกในแต่ละแต้มอย่างแต้มที่เราสตาร์ทเนาะ0-0 15-0 30หรือว่า deuce อย่างเงี้ยซึ่งพวกเนี้ยมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องของอารมณ์นะครับการปรับของอารมณ์เพราะอย่าง ในสถานการณ์ที่เราได้เปรียบเนาะอารมณ์ควรจะเป็นแบบด้านไหนสถานการณ์ที่เราตามอยู่0-40อารมณ์ควรจะเป็นแบบไหน แล้วมันต้องเป็นจุดสตาร์ทก่อนที่เราจะเล่น